ตอนที่แรกอันแฟนก็ทำงานรายวันเมียก็รายวันแน่หาเผาถ่านขายแน่ ซอยกัน ไปหาเก็บเห็ด เฮ็ดอยู่ดอน ก็สิคิดว่าบ่มีนี่ล่ะไปเจ็ดแปดคนบ่คิดว่ามันสิโดนสิมีนี่น่ะ คิดว่า คือจังสิอยู่ไปก็เฮ็ดหยังบ่ได้ให้ลูกให้ผัวรับภาระให้แม่รับภาระคิดอยากสิกินยาตายพุ่นเด้ <laughs> ความคิดเพราะว่าเคยมีขานั่นน่ะบ่มีมันแบบมันเสียไปศูนย์ไปทางหนึ่งแล้วคือจังบ่มีอิหยังค่ะ ในชีวิต พอเขาประกาศแล้วก็ นอนยามยามกลางคืนก็ภาวนาขอให้เจ้าของ เป็นตัวคัดเลือกแน่ท้อนแห่งทุกข์แห่งยากค่ะ แต่แต่ก่อนก็ขาดีก็จนแห้งแล้วมาขาพิการอีกแต่เดี๋ยวนี้ดีขึ้นค่ะบริษัท ซอยมาเฮ็ดงานในจุดนี้ชีวิต ครอบครัวของหนูดีขึ้นค่ะ มีเงินกินทุกเดือน เคยเสียใจอยู่ค่ะว่าชีวิตแบบนี้สิมีงานทำเลี้ยงลูกต่อไปอยู่บ่ พอพอได้มาเฮ็ดงานจุดนี้ก็ดีขึ้นหลายค่ะ ให้ชีวิต คนจนคนพิการคนนี้ดีขึ้นค่ะ
แล้วก็มีรถสักคันส่งนักเรียนค่ะ